สวัสดีครับ ผมเด็กชายประภากร พินมงคล วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องพืชกับเซลล์ครับ โดยพืชจะแบ่งได้สองแบบครับ คือมีท่อลำเลียงและไม่มีท่อลำเลียง ไม่มีท่อลำเลียงก็เช่น ตัวพืช Liverwort ครับ ภาพก็จะประมาณนี้เลยครับ และตัวมีท่อลำเลียงก็จะแยกเป็นมีเมล็ดและไม่มีเมล็ดนะครับ โดยตัวเมล็ดผมจะมาอธิบายในอนาคตหรือไม่อธิบายเอาก่อน ตัวไม่มีพืชที่ไม่มีนะไม่ไม่มีเมล็ดนะครับ จะเช่น ช้องนางคลี่นะครับ ผมจะวาดรูปให้ดูทุกตัวเลยนะครับ มีเมล็ดก็แยกได้อีกสองแบบ คือ พืชที่มีเมล็ดเปลือยและเมล็ดที่มีผลหุ้มนะครับ พวกพืชที่เป็นเมล็ดเปลือยก็พวกปรงเลยครับ พวกปรง ส่วนพวกที่มีผลหุ้มจะแยกเป็นพืชดอก มีผลหุ้มคือพืชดอกครับ แล้วก็พืชดอกเนี่ยแยกได้อีกครับ เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ครับ อ่า อ่า โดยพืชดอกผมจะมาอธิบาย ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องใบเลี้ยงครับ ใบเลี้ยงเนี่ยคือเมื่อพืชเจริญเติบโตออกมาจากเมล็ดก็กลายเป็นต้นอ่อนใช่ไหมฮะ ต้นอ่อนก็ <coughs> จะมีมาใบเลี้ยง จะมีใบเลี้ยงคอยป้องกันพวกดอกที่ออกมาจากต้นอ่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ดอก เพื่อให้ดอกเจริญกลายเป็นผล ใบเลี้ยงถึงค่อย เอ่อ หายนะฮะ <coughs> โดย เมล็ดใบเลี้ยงอ่ะก็จะ ยังไงดีวะ เดี๋ยวจะเกริ่นของ เมล็ดก่อนเลยนะครับ เมล็ดเนี่ยก็ต้องเกิดการงอก เมื่อเมล็ดงอกก็จะ เป็นงอกงอกของเมล็ดนะฮะงอกเป็นสองแบบก็คือ ชูใบเลี้ยง และฝังใบเลี้ยงไว้ในดินนะครับ ก็แค่นี้เลยครับ และ เรื่องต่อไปที่ผมจะพูดก็คือ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการงอกของเมล็ดนะครับ <coughs> โดยปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดมีสี่อย่าง ก็คือน้ำ น้ำทำให้เปลือกนุ่มแล้วก็ละลายสารอาหารในต้นอ่อน แก๊สออกซิเจน ใช้ในการหายใจนะคะ แสงอาทิตย์ พืชบางชนิดต้องการแสงอาทิตย์ในการงอก บางชนิดก็ไม่ต้องการฮะแล้วแต่ และอุณหภูมิ นะครับ อุณหภูมิ ต้องมี ยี่สิบถึงสามสิบ องศา ส่งเสริมกระบวนการต่างๆ อันนี้คือที่ต้องตัดมาเพราะว่า iPad เมมเต็มครับ ออกไปลบคลิป มาพูดถึงเมล็ดนะฮะ เมล็ดก็จะกลายเป็นต้นอ่อน เมื่อเป็นต้นอ่อนการเจริญเติบโตก็ต้องเกิดการปรับตัว โดยการปรับตัวเนี่ย การจะปรับตัวได้ต้องตอบสนองต่อสิ่งเร้า การตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็เช่นการสัมผัส เช่นไมยราบสัมผัสแล้วใบหุบ แสงก็เช่นทานตะวันฮะ ทานตะวันจะเจริญเติบโตต้องปรับตัวให้ได้รับแสงพอพอดีนะฮะ โดยเมล็ดอ่ะ การเป็นต้นอ่อนก็ต้องเจริญเติบโตดี การที่เจริญเติบโตได้ต้องมีแร่ธาตุที่สำคัญ สำคัญมากๆครับ ดังนี้ครับ โบรอน แคลเซียม คลอรีน ทองแดง เหล็ก โพแทสเซียม แมกนีเซียม ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส สังกะสี และซัลเฟอร์ และอื่นๆครับ โดย แร่ธาตุที่สำคัญอะ สำคัญอีกอย่างก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงฮะการเจริญเติบโตก็ต้องสังเคราะห์ด้วยแสง สมการดังนี้ หก ซี โอ ทู บวก สิบสอง เอช ทู โอ ซี หก ใช่ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก บวก หก เอช ทู โอ บวก หก โอ ทู ครับ ฝั่งขวาคือผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นน้ำตาลกลูโคส น้ำ และออกซิเจนครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงก็ต้องมีเซลล์ที่เอาไว้สังเคราะห์ด้วยแสง โดยเซลล์ชนิดนี้อยู่ตรงป่าใบครับ เรียกว่าคลอโรพลาสต์ เป็นสีเขียวๆฮะ อยู่ตรงใบเลย เห็นชัดๆทั่วไปฮะ ต่อไปที่การสืบพันธุ์ของพืชนะครับ จะมีสองแบบคืออะแบบไม่อาศัยเพศ และแบบอาศัยเพศ เกณฑ์การแบ่งคือเพศนะครับ จะอาศัยเพศก็จะมีแบบตามธรรมชาติก็คือการสปอร์ของ พวก มนุษย์สร้างขึ้นก็เช่นการตอนกิ่ง การติดตา และการต่อกิ่งนะครับ กลับมาที่เรื่องของดอกนะครับ ดอกเนี่ย จะ มีก็คือดอกเดี่ยวกับดอกช่อ ก็คือพวกนี้คือประเภทของดอกตามจำนวนดอก และสมบูรณ์เพศไม่สมบูรณ์เพศคือแบ่งตามเพศครับ ดอกครบส่วนไม่ครบส่วนคือแบ่งตามส่วนประกอบ โดยการที่จะมีพืชที่ที่จะเลี้ยงดอกไว้ได้ก็คือต้องผ่านรากนะครับ การที่รากจะนำสารอาหารมาได้ก็ต้องใช้ ท่อลำเลียงฮะ อันนี้คือส่วนเสริมนะครับ ท่อลำเลียงจะอยู่ในราก ท่อลำเลียงนั้นจะสามารถแยกได้สองแบบครับ ก็คือโฟลเอมสำหรับลำเลียงน้ำและอาหาร ไซเลมสำหรับน้ำและแร่ธาตุครับ นี่ครับทั้งหมดของพืช ต่อไปที่เรื่องของเซลล์กันเลยครับ <coughs> เซลล์นะครับ แบ่งได้ละเซลล์เดียวและหลายเซลล์ครับ พวกเซลล์เดียวก็พวกพารามิเซียม แล้วก็ หลายเซลล์ก็คือพืชนะครับ เอ่อ เซลล์จะมีหน้าที่ต่างกัน เช่นเม็ดเลือดขาวและประสาทเซลล์ประสาทครับ โดยเม็ดเลือดขาวก็กำจัดสิ่งแปลกปลอม เซลล์ประสาทควบคุมนะฮะ สถานะของเซลล์จะมีอยู่สามสถานะ นะครับ อันนี้ผมจะ เอาภาพของเซลล์มาให้ดูนะครับ อันนี้คือภาพของเซลล์สัตว์นะครับ เซลล์สัตว์เนี่ยก็จะมีอยู่แบบหลาย ๆ อย่าง เช่น นิวเคลียส โครมาติน เยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวคลีโอลัส ไลโบโซม กอลจิคอมเพล็กซ์ เยื่อหุ้มเซลล์ ไมโทคอนเดรีย ไลโซโซม อินเตอร์มีฟิลาเมนต์ เอ่อ ไซโต ไซโทสเกเลตัน ไมโครทิวบูล ไมโครฟิลาเมนต์ เพอรอกซิโซม ไมโครวิลโล ไมโครวิลไล เซนโทรโซม อาร์ อี อาร์ และ เอส อี อาร์ ครับ โดยการที่ เอส อี อาร์ คือ smooth กับ อาร์ อี อาร์ คือ rough นะครับ แบบเรียบและขรุขระครับ โดยการที่เซลล์สัตว์จะขยับได้ต้องใช้แฟลเจลลัมหรือเส้นข้างๆนั่นแหละครับ ต่อไปที่จะเอาให้ดูคือเซลล์สัตว์ เอ้ยเซลล์พืชครับ เซลล์พืชจะเหมือนเซลล์สัตว์หลาย ๆ อย่าง ดังนี้นะฮะ ก็ไซโทสเกเลตัน คลอโรพลาสต์ พลาสโมเดสมาตา เยื่อหุ้มเซลล์ เพอรอกซิโซม ไมโทคอนเดรีย ผนังเซลล์ กอลจิคอมเพล็กซ์ เยื่อหุ้มเซลล์ นิวคลีโอลัส โครมาติน นิวเคลียส และอื่น ๆ นะฮะ โดยผมจะเปรียบเทียบให้ดูดังนี้นะครับ อันนี้เอาไว้แยกนะครับ ว่าเซลล์สัตว์กับเซลล์พืช อันไหนคือเซลล์สัตว์ อันไหนคือเซลล์พืช ดังนี้ เซลล์สัตว์จะมีเซนทริโอลครับ เซลล์พืชก็จะมี cell wall คลอโรพลาสต์ แต่สิ่งที่เหมือนกันแต่ก็ต่างกันในขณะเดียวกันก็คือแวคิวโอครับ ก็คือเหมือนกันและต่างกันนะของสัตว์จะใหญ่พืชจะเล็ก อันนี้สถานะของเซลล์ฮะ เป็นได้ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์เลยครับ ทั้ง isotonic hypotonic hypertonic ก็คือเซลล์เหมือนเดิม เซลล์แตกและเซลล์เหี่ยว จำได้อย่างนี้เลยครับ